เราก็ไม่เคยมีคิดว่าเราจะต้องทำงานพี่แทนจนพอวันหนึ่งที่พอเขาบอกให้ทำเพลงเงี้ยเราก็เลยบอกว่างั้นขอทำกับพี่แทนได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เออมันก็แรกๆมันก็แปลกดีที่วันพอวันแรกที่เรานัดกันมาอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมานัดคุยงานกันที่จริงปกติเราไม่เคยคุยงานกันอะไรเงี้ยแบบพี่แทนก็ต้องมาถามอะไรเหมือนแบบเหมือนคนที่เราแบบไม่รู้จักกันเพราะเขาต้องคอยถามแล้วว่าเราอยากได้แนวไหนแล้วก็แบบมันคนละ feel เลยเหมือนแบบเออคนที่เคยคุยกันเรื่องเล่นๆอะไรเงี้ยแต่พอมา มา part การทำงานก็พี่แทนเขาจริงจังขึ้นมาเลยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออก็ทำเหมือนทำงานกับมืออาชีพจริงๆไงก็ ดีใจด้วยที่ได้ที่ได้พี่แทนมาทำเพราะจริงๆอ่ะนอกเหนือจากความที่เรารู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วอ่ะผมก็ ชอบแนวเพลงของพี่แทนมากแล้วคือฟังเพลงลิปตามาตั้งตั้งนานแล้วแล้วก็แบบ เพลงที่พี่แทน produce หลังๆเนี่ยผมก็ชอบเกือบทุกเพลงเลยก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าถ้าถึงคิวตัวเองอ่ะยังไงก็ต้องพี่แทนอะไรเงี้ย ละครตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มเปิดกองเรื่อง The Players นะครับก็เป็นซีรีส์ของ จี เอ็ม ที วี เหมือนกันครับก็เป็นอีกเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากเป็นแนวแบบยังไงดีอะฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนแล้วก็ความรักในหมู่สังคมคนรวยอะไรเงี้ยก็แบบมันมีแบบการแข่งแย่งความรู้อะไรเงี้ยสนุกดีน่าน่าสนใจเรื่องน่าสนใจครับผม ดูแลตัวเองไงก็ ก็ต้อง ทำเขาเรียกว่าอะไรดีอะกฎสามัญทั่วไปใช่ไหมคือใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆอะไรเงี้ยจริงๆผมว่าตอนนี้หลายๆคนก็ทำจนแบบเหมือนเริ่มเป็นนิสัยกันแล้วเนอะเหมือนแบบหน้ากากก็เป็นอีกอีกหนึ่งอวัยวะที่ที่ต้อง ที่ติดตัวตลอดแล้วก็มาพร้อมกับสิว <laughs> ใส่หน้ากากแล้วก็จะสิวขึ้นอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วก็ fan meet fan meet ที่แบบแฟนๆเนี่ยรอคอยกันมานานมากเลยจะมีแล้ว
อ๋อเนี่ยครับรอกันมาปีนึงแล้วผมผมก็เนี่ย
รอเหมือนกันใช่ไหม
คือรู้สึกว่าเออเวลา <laughs> เหมือนแบบเหมือนเรามีงานใหญ่ที่เราแบบไม่ได้ทำสักทีแล้วค้างอยู่ค้างอยู่มันก็ ไม่ได้ไม่ได้ทำสักทีจนถึงตอนนี้รู้สึกว่าเออน่าจะได้โอกาสที่จะได้ทำจริงจังแล้วตอนนี้เริ่มซ้อมไปสองครั้งแล้วครับ
แล้วแล้วเตกับนิวเนี่ยระหว่างที่แบบรอเป็นปีเนี่ยได้แบบซ้อมด้วยกันอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีเลยครับเพราะว่าตอนที่ช่วงที่เขาเลื่อนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบ คือช่วงที่ยังเลื่อนโดยไม่มีกำหนดที่ที่เรายังไม่เรายังไม่รู้ว่าว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเมื่อไหร่เงี้ยเราก็ยังไม่อยากกำหนดวันซ้อมเพราะเดี๋ยวแบบมันอะไรก็ไม่แน่นอนเพราะนี่เพลงบางเพลงก็เราเลือกในช่วงนั้นเป็นเพลงที่กำลังแบบฮิตอยู่เดี๋ยวเราซ้อมไปเดี๋ยวมันตกยุคขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยดูว่ามันช่วงไหนที่พอจะแบบ ลงตัวว่าเออน่าจะเริ่มซ้อมได้แล้วเราต้องได้เล่นจริงๆเนี่ยถึงจะเริ่มซ้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันถึงเวลานั้นแล้วก็เลยเริ่มเพิ่งเริ่มซ้อมไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองครับก็เลยเนี่ย กำลังจะเริ่มซ้อมอย่างจริงจังขึ้นเรื่อยๆครับ
แฟนๆจะได้เห็นเพลงในอัลบั้มนี้ในมีโพก้าไหม มีโอกาสจะร้องไหมมี plan ไหม
ต้องนี่ครับจริงๆผมเก็บความรู้สึกไม่ค่อยเก่งครับจะดูจากหน้าเอาก็ได้ครับ คือไม่มี
โอเคค่ะ
สงกรานต์ปีนี้ก็เป็นคงจะเป็นสงกรานต์ที่ ไม่เหมือนทุกๆปีนะเพราะว่าอย่างปีที่แล้วที่ที่มีโควิดแรกๆก็ก็อดเล่นถูกไหมครับปีนี้คิดว่าก็คงเป็นการแบบ เป็นการเล่นกันแบบระวังตัวผมว่าทุกคนถ้าใครอยากจะเล่นก็ก็ต้องระวังตัวด้วยว่าเออ จริงๆโลกนี้มันก็ยังไม่ได้ไม่ได้หายไปร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนยังยังแบบป้องกันตัวเองอยู่อะไรเงี้ยดูแลตัวเองแล้วก็คนอื่นให้ดี ฝากด้วยนะครับเพลงซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของผมนะครับเพลงเก็บความรู้สึกเก่งนะครับก็ผมว่าเพลงนี้เนี่ยน่าจะโดนหลายๆคนเพราะว่ามันก็เป็นเนื้อหาที่เข้าถึงง่ายแล้วก็ เพลงจังหวะหรือดนตรีอะไรที่พี่แทนทำมาก็ก็เป็นมีความ unique ในแบบของพี่แทนมากๆแล้วก็ผมก็ตั้งใจเต็มที่ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเก็บความรู้สึกเก่งครับ
ฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร หรือเพราะฉันเองที่เก็บ